พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชดำริว่า ข้าวเป็นอาหารหลักของไทยมาแต่โบราณ และคนไทยส่วนใหญ่ก็ทำนาปลูกข้าวเป็นอาชีพหลัก นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่ ทรงจัดทำแปลงนาในบริเวณสวนจิตรลดา และนำพันธุ์ข้าวต่างๆมาทดลองปลูกเพื่อทำการศึกษา ประดิษฐ์คิดค้นเครื่องทุ่นแรงในการทำนา รวมไปถึงการตั้งโรงสีข้าวตัวอย่าง ปัจจุบัน แปลงนาข้าวทดลองเป็นที่ปลูกข้าวพันธุ์ดี เมล็ดพันธุ์ข้าวที่เก็บเกี่ยวได้ จะนำไปใช้ในพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนังคัลแรกนาขวัญ และเป็นพันธุ์ข้าวทรงปลูกพระราชทาน แจกจ่ายให้กับประสบกนิกรและเกษตรกรทั่วประเทศ เพื่อเป็นสิริมงคลในการประกอบอาชีพ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานพระราชดำริให้จัดตั้งโรงโคนมสวนจิตรลดาขึ้น เพื่อส่งเสริมและเผยแพร่การเลี้ยงโคนมให้เกษตรกรสามารถนำไปดำเนินการเองได้ภายในครอบครัวหรือแบบสหกรณ์ อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมให้คนไทยบริโภคนมสดมากยิ่งขึ้น ปัจจุบัน การศึกษาทดลองด้านอาหารและอาหารแปรรูปในโครงการศูนย์พระองค์สวนจิตรลดา ซึ่งคำนึงถึงคุณค่าทางโภชนาการแก่ประชาชนเป็นสำคัญ ได้เป็นแหล่งเรียนรู้ของประชาชนผู้ที่สนใจ ให้สามารถนำความรู้ไปพัฒนาและประยุกต์ใช้อย่างเหมาะสมในหลากหลายรูปแบบที่สอดคล้องกับความต้องการของผู้บริโภค